110 i ปี 2022 นะฮะ วันนี้เราตรวจพบ ปัญหาคือลูกค้าแจ้งเรามาว่า ตอนเครื่องเย็นเนี่ย ตอนเครื่องยนต์เย็นเนี่ย เครื่องจะเงียบมากเลย ขี่ปกติไม่มีเสียงดัง แต่พอขี่ขับรถไกลๆเครื่องเริ่มร้อนร้อนแรงๆเนี่ย มันจะมีเสียงดังจอกจอกแจ๊กแจ๊กจอกจอกแจ๊กแจ๊กจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะฮะ โอเค คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการ modify กระบอกดันโซ่ หรือว่ากลไกดันโซ่ราวลิ้นของเวฟ110 i ปี 2022 นะฮะ วันนี้เราตรวจพบ ปัญหาคือลูกค้าแจ้งเรามาว่า ตอนเครื่องเย็นเนี่ย ตอนเครื่องยนต์เย็นเนี่ย เครื่องจะเงียบมากเลย ขี่ปกติไม่มีเสียงดัง แต่พอขี่ขับรถไกลๆเครื่องเริ่มร้อนร้อนแรงๆเนี่ย มันจะมีเสียงดังจอกจอกแจ๊กแจ๊กจอกจอกแจ๊กแจ๊กจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะฮะ เป็นเฉพาะตอนเครื่องยนต์ ร้อนๆ หรือขี่ไกลๆ เครื่องยนต์เริ่มร้อนก็จะเริ่มมีเสียงดัง วันนี้เราตรวจพบปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้เสียงดังนี่ เกิดขึ้นจากกลไกกระบอก ตัวดันโซ่นะ อันนี้เป็นเจนใหม่ละเจนใหม่ละ หลักการทำงานของกระบอกชุดนี้ก็คือ น้ำมันเครื่องจะไหลเข้าห้องนี้ได้นะ ไหลเข้าได้ ไหลเข้ามาข้างในนี้ได้ แต่ห้ามไหลย้อนกลับหรือห้ามไหลออก คือเข้าได้แต่ออกไม่ได้ เป็นการออกแบบกระบอกดันโซ่ ชุดใหม่ แต่ของคันนี้เราตรวจพบปัญหาคือว่ากระบอกดันโซ่ชุดนี้นะ มันเป็นแท่งอลูมิเนียม แล้วก็น็อตฝาปิด กลไกดันโซ่ กลไกกระบอกดันโซ่เนี่ยเป็นเหล็ก สองชุดนี้สามารถแยกออกจากกันได้ถอดออกจากกันได้คล้ายๆน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะ แต่ว่าเดิม standard กระบอกชุดนี้น่ะ เขาไม่ได้ให้แหวนอลูมิเนียมมานะเขามาให้กระบอกมาแล้วก็น็อตปิดไปเลย คือไม่มีการคั่นกลางโดยแหวนอลูมิเนียม ทีเนี้ย เมื่อมันไม่มีแหวนอลูมิเนียมนะเวลาเราใช้งานไปเนี่ยโอกาสที่น้ำมันเครื่องมันจะไหลซึมออกบริเวณเนี้ยที่เป็นเกลียวเนี่ย ก็มีมากนะ สังเกต น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยถ้าไม่มีแหวนอลูมิเนียมอ่ะ มันจะมีการซึมของน้ำมันเครื่อง เยิ้มแถวตูด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีเนี้ยพอมันไม่มีเนาะเวลาเราใช้งานไปเนี่ยมันน้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเนี่ยมันจะค่อยๆซึมออกจากรูนี่แหละ พอมันซึมออกเนี่ย พอมันซึมออกเนี่ย มันก็จะทำให้กลไกดันโซ่ของเราเนี่ยมันยวบนะ มันเหมือนมีอากาศเข้า ทำให้อากาศเข้าไปในนี้ได้เนี่ยมันก็จะยวบมันจะไม่แข็งตึงเหมือนกลไกที่ไม่มีการรั่วซึมนะ ผมตรวจพบว่ามันไม่มีเนาะมันไม่มีแหวนผมก็เลย หาแหวนมาชดเชยให้เขาเนี่ย เป็นแหวนอลูมิเนียมนะฮะใส่คั่นกลางจุดนี้ไป เพื่อช่วย ป้องกัน น้ำมันในห้องกระบอกดันโซ่ซึมไหลออกมา เป็นวิธีการง่ายๆครับสังเกต น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมันจะต้องมีแหวนอลูมิเนียมตัวหนึ่งเพื่อป้องกันการซึมเราก็จะเอาหลักการของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแหละมายัดใส่ในกลไก ดันโซ่เราลิ้นชุดนี้ เพื่อป้องกันน้ำมันไหลย้อนลงด้านล่างเนี่ยนะฮะ ก็ใคร ที่ใช้ Honda Wave 110 i ปี 2020 แล้วมีกลไกดันโซ่ลักษณะแบบนี้ เกิดปัญหาเสียงดังก็ เอาตัวนี้ไปประยุกต์ใช้นะ เสริมแหวนอลูมิเนียมชุดหนึ่ง แหวนอลูมิเนียมชุดนี้ผมได้มาจาก น็อต ล็อก ตัวดันโซ่ราวลิ้นของ เวฟ 110 i gen ตั้งแต่ gen แรก หรือว่าตั้งแต่ เวฟร้อยคาบูเนี่ยมันจะมีแหวนตัวนี้ เราก็ไปหาซื้อแหวนตัวนี้แหละที่มันอยู่ในตัวอุดกระบอกดันโซ่นะมา มันซึ่งมันใส่กันได้พอดีเป๊ะเลยนะ เติมน้ำมันเครื่องเข้ารูนี้นะ ไม่ล้นเลยแล้วก็ไล่ลมด้วยการ แจกแบบนี้นะ แจกแบบนี้ครับ หรือจะไล่รูนี้ก็ได้ แต่รูนี้มันขันมาแน่นมากเลยไม่เอาไล่แบบนี้ดีกว่า ก็ยักไล่ลม ยักไล่ลมจนกว่ามันจะตึงมือเราเลยนะจนกว่ามันสู้มือเราอะจนกว่าที่เราไม่สามารถดันสู้มันได้เนี่ย ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเราดันเข้าไปเนี่ยมันยังยุบตัวลงอ่ะอันนั้นยังใช้ไม่ได้นะ ต้องเอาแบบจนมันแข็งแบบ มือเราไม่สามารถสู้กับมันได้เลยนะ อันนี้คือใช้ได้แล้วคือลมไหลออกหมดแล้ว จากนั้นก็ค่อยประกอบตัวอย่างเข้าที่